สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูลลิตและคุณครูแบงค์นะคะ วันนี้ครูลลิตกับครูแบงค์จะพานักเรียนไปทำการเผาถ่านจากกะลามะพร้าวทำยังไงครับครูแบงค์
อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ของก่อนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนั่นก็คือกะลามะพร้าวแห้งนะครับ
นี่เลย
นี่ กะลามะพร้าวลักษณะอย่างนี้นะครับกะลาแห้งแล้วก็ กระสอบนั่นเองนะครับ กระสอบเนี่ยเราจะใช้ไว้ตอนที่เราเผาเสร็จนะครับ เราจะเอากระสอบเนี่ยคลุมถังนั่นเองนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราจะต้องมีถัง เหล็กอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาถ่านเอากะลามะพร้าวเนี่ยนะครับ มาเผาในถังนี้นั่นเอง
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการเผาถ่านกะลามะพร้าวกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูมีผู้ช่วยมาหนึ่งท่านนะครับ นั่นก็คือครูก้าวเชิญครูก้าวครับ
สวัสดีครับครูก้าวนะครับวันนี้ครูแบงค์เราจะเผาถ่านยังไงนะครับ
ครับสำหรับขั้นตอนการเผาถ่านนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์นั่นก็คือเศษไม้หรือว่าใบไม้แห้งนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เพื่อที่มาก่อไฟสำหรับติดไฟก่อนนั่นเองนะครับพร้อมแล้วเราเอา ฟืนลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อฟืนติดหรือว่าไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะค่อยๆทยอยเอากะลามะพร้าวหย่อนลงไปนะครับ โดยการเอากะลามะพร้าวหย่อนลงไปนะครับ นักเรียนจะต้องหย่อนลงไปในลักษณะคว่ำนะครับ เพื่อที่ให้ไฟเนี่ยเผาไหม้ข้างในกะลามะพร้าวได้อย่างทั่วถึงนะครับ โดยหย่อนลงไปเป็นชั้นๆทีละชั้นนะครับ อย่าหย่อนไปเยอะนะครับ
แล้วต้องยังไงต่อนะครับครูแบงค์เมื่อกะลาเราใส่ลงไปแล้ว
ครับเมื่อ หย่อนลงไปแล้วนะครับ เราจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกระทั่งกะลามะพร้าวนะครับ ไหม้ได้อย่างทั่วถึงแล้วนะครับ เราจึงค่อยๆหย่อน กะลามะพร้าวลงไปในชั้นที่2ชั้นที่3ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ในขั้นตอนต่อไป
ครูแบงค์อันนี้ไฟมันติดแล้วอะครับต้องขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงนะครับ
นักเรียนจะเห็นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าลูกไฟขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้กะลามะพร้าวเนี่ยนะครับเผาไหม้จนหมด เมื่อแน่ใจว่าเผาหมดแล้วนะครับ นักเรียนจึงค่อยนำฝามาปิดนะครับ จากนั้นจึงตามด้วยกระสอบที่ชุบน้ำจนเปียกชุ่มแล้วนะครับ เอามาคลุมนะครับ โอเค
แล้วฝาอยู่ไหนอะครับ
ฝาอยู่ไหนเอ่ย
มาแล้วค่ะใครถามหาฝาถังเอ่ย เราเอามาใช้อะไรนะคะครูแบงค์
เราจะมาใช้ปิดฝาถัง ตัวนี้นะครับเพื่อให้ไฟเนี่ยมอดลงนะครับ
อ๋อ
ไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเกิดว่าในถังนะครับมีออกซิเจนอยู่
อืม
กะลามะพร้าวจะไม่ดับไฟนะครับ เพราะว่าออกซิเจนจะทำปฏิกิริยากับไฟทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาอีกรอบนะครับ
อ๋อนั่นเองโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวปิดได้เลยไหมคะ
ปิดได้เลยครับ
โอเคค่ะ
จากนั้นเอากระสอบนะครับ ที่ชุบน้ำจนเปียกชุ่มแล้วนะครับ เอามาคลุม
นี่นะครับ กระสอบที่ชุ่มน้ำแล้ว
ไหนเอ่ย พับให้เป็นทบๆนะครับ เมื่อคลุมแล้วนะครับ นักเรียนเราค่อยๆเอาสายยางนะครับ ฉีดให้รอบๆถังนะครับ ลดถังให้เปียกเลยนะครับ
ลดความร้อน
เพื่อให้ถังเนี่ยคลายความร้อนออกมานะครับ
ข้าวกดน้ำ
ลดให้ชุ่มเลยนะครับ ลดบริเวณรอบๆถังทั้งหมดเลยนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ
กระบวนการเผาถ่านกะลานี้เป็นกระบวนการที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยใช่ไหมคะครูแบงค์
ใช่แล้วครับ
อ๋อ เป็นการ ลดปริมาณขยะของกะลาที่หลังจากเราเอาน้ำและเนื้อกะลานะคะ
นำ
มาใช้ประโยชน์แล้ว เราก็ได้เอากะลาที่แทนที่เราจะต้องเอาไปทิ้งเพื่อเป็นปัญหามลภาวะต่างๆนะคะ เอามา
มาทำแปรรูปเป็นถ่านนะครับ
แปรรูปเป็นถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือนหรือเอาไปใช้ใน
เป็นพลังงานทดแทนต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือประโยชน์ของมันนะคะ ตอนนี้เราเอาน้ำพรมถังให้
พรมให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อนักเรียนแน่ใจแล้วนะครับว่า กะลานะของเรานะครับ มอดเรียบร้อยแล้วเราจึงค่อยมาเปิดดูอีกครั้งนะครับ หลัง 10-12 ชั่วโมงไปแล้ว เดี๋ยวเรามารับชมตอนที่ถ่านเราเสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันเลย ครับหลังจากที่เราเผาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเปิดดูถ่านกะลามะพร้าวของพวกเราที่เราเผาไป เมื่อครั้งก่อนนะครับมาดูกันเลย
ว้าว มันจะเป็นยังไงนะครูแบงค์
นี
โอ้
่ เห็นไหมครับว่าหน้าตา
จับได้ไหมเนี่ย จับได้แล้วแหละเนาะ
จับได้แล้วครับ เห็นไหมครับว่ากะลามะพร้าวที่เราเผาไปนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะนำถ่านเหล่านี้นะครับนำไปใช้ ก่อไฟทำอาหารหรือว่านำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้แล้วนั่นเองนะครับ เจ๋งไหมล่ะครับ
มันไม่ยากเลยนะคะทำได้เองได้ แต่ว่านักเรียนจะต้องมีผู้ปกครองนะคะ คอยดูแลด้วยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำถ่านใช้เองได้ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูแบงค์
ใช่แล้วครับ อย่าลืมไปทำกันนะครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ คือการใช้ประโยชน์จากกะลามะพร้าวที่เหลือใช้ภายในชุมชน ห่วงที่ 2 ความมีเหตุผล คือการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือทิ้ง ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่วงที่ 3 การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือลดรายจ่าย สร้างรายได้ และสร้างอาชีพเสริม 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 คือเงื่อนไขความรู้ มีความรู้จากการทำถ่านกะลามะพร้าว และสามารถถ่ายทอดความรู้นี้แก่ผู้อื่นได้ เงื่อนไขที่ 2 คือเงื่อนไขคุณธรรม มีความพอเพียง มีความรับผิดชอบ อดทน และรู้จักประหยัดอดออม 4 มิติ มิติที่ 1 คือด้านเศรษฐกิจ คือลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มิติที่ 2 ด้านสังคม คือสร้างความสามัคคี และรู้จักแบ่งปัน มิติที่ 3 ด้านสิ่งแวดล้อม คือลดปริมาณขยะกะลามะพร้าว และมิติที่ 4 ด้านวัฒนธรรม คือเกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากการทำถ่านกะลามะพร้าว